ประเด็นที่สามของผมนะครับเป็นเรื่องซึ่ง คุณสุเทพเทือกสุบรรณได้ประกาศนะครับว่า วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนั้นจะมีการเคลื่อนขบวน สิบสองจุดสิบสอง ขบวน สิบสอง เส้นทาง และบอกด้วยนะครับว่ามั่นใจจะมีคนมาร่วมในการชุมนุมนั้น หนึ่งล้านคน ผมตั้งข้อสังเกตนะครับว่า รู้สึกปฏิทินเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของคุณสุเทพเนี่ยจะมีปัญหานะครับ และก็มีความคลาดเคลื่อนตลอดเวลา จากเดิมเนี่ยบอกว่า สิบเอ็ด พฤศจิกายนตั้งศาลประชาชน สุดท้ายศาลโลกตัดสินแล้วเป็นคุณกับประเทศไทย ทำอะไรไม่ได้ก็ขยับมาเป็นการมารอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ตกลงไม่ตัดสิทธิ์ไม่ยุบพรรคเพื่อไทย ขยายต่อไป ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบสี่ บอก หกโมงเย็นจะเผด็จศึกรัฐบาลไม่ใช่แล้วนะครับ กลายเป็น ยี่สิบห้า ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตนะครับว่า คุณสุเทพมีโอกาสจะลงเนี่ยหลายครั้ง ลงตั้งแต่รัฐบาลถอยพรบนิรโทษกรรมก็ลงได้ ลงตั้งแต่ศาลโลกปราสาทพระวิหารก็ลงได้ แต่ไม่ยอมลงครับ นอกจากไม่ยอมลงแล้วยังกลับปีนสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อย บัดนี้ลงยากแล้วครับ ถ้ากระโดดลงนั้นก็ต้องได้รับความบอบช้ำตามสมควร เพราะมีการยกระดับตลอดเวลา นกหวีดที่คุณสุเทพจะเป่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้จึงอาจจะเป็นนกหวีดยาวเหมือนฟุตบอลครับ คือ เป่าหมดเวลาเป็นนกหวีดครั้งสุดท้าย แล้วก็สะท้อนใจนะครับ อนาจใจคุณสุเทพในอดีตเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรี เป็นผอ.สอช.คุมกองทัพ คุมตำรวจ มีทหาร มีกองกำลัง มีอาวุธ มีสไนเปอร์ ประกาศเขตกระสุนจริงยิงใส่ประชาชน วันนี้คุณสุเทพลาออกจากสสครับ รองนายกไม่ได้เป็นแล้วครับ เป็นแกนนำม็อบข้างถนน แล้วก็เหลือนกหวีดอันเดียว วันนี้ก็กลัวครับ ให้สไนเปอร์แก่ท่าน วันนี้สไนเปอร์นั้นคืนสนอง คือกลัวสไนเปอร์จนหลอน ถ้าเราดูศึกนี้เหมือนมวยเนี่ย ทุกครั้งเราจะเห็นว่าเวลามวยที่เป็นรองเนี่ย ก็จะต้องเดินบุก เดินประชิดตัวเพื่อหวังให้เกิดการปะทะ หรือต้องการหวังจะสร้างสถานการณ์ความรุนแรง แต่นักวิชาการจากธรรมศาสตร์ และอีกหลายสถาบันบอกนะครับ และผมก็เห็นด้วยก็คือ วิธีการที่คุณสุเทพจะเดินจะดาวกระจาย เป็นวิธีการที่โบราณ แล้วก็เชยมากครับ แล้วซ้ำรอยกับหลายๆกลุ่มที่ทำมา ที่เห็นชัดเมื่อวานนี้ก็คปท.ที่มาที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ก่อนมาบอกว่าจะมายื่นหนังสือ จะมาแสดงประกาศท่าทีจุดยืน มาอย่างสงบ สันติไม่กีดขวางการจราจรเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร แต่พอเอาเข้าจริงครับ นำป้ายผ้ามาปิดทับมาคลุมป้ายของพรรคเพื่อไทย ถือเป็นการละเมิด เป็นการกระทำที่ป่าเถื่อน ไม่ต่างจากการบุกยึด เอ็น บี ที ของกลุ่มพันธมิตรในวันที่ ยี่สิบหก สิงหา ห้าหนึ่ง เมื่อวานนี้ใช้คำว่าบุกรุกได้เลยนะครับ บางส่วนของกาดของแนวร่วมนั้น มีการปิดบังอำพรางใบหน้า ที่มาเมื่อวานนี้จึงเห็นชัดว่าไม่น่าจะเป็นการชุมนุมโดยสงบ แล้วเชื่อได้เลยครับว่า น่าจะมีความพยายามอีกจากเครือข่ายของประชาธิปัตย์และกลุ่มอื่นๆที่จะมาที่นี่ มาที่พรรคเพื่อไทยเพื่อต้องการให้เกิดการยั่วยุให้เกิดการเผชิญหน้าและหวังว่าเจ้าที่บ้านเมืองนั้นจะใช้ความรุนแรง และเมื่อเกิดเหตุปะทะก็จะโบยจะโยนความผิดให้รัฐบาล ผมจึงอยากขอ สื่อสารเรื่องนี้ ในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยไปยังพี่น้องประชาชนคนรักประชาธิปไตยไปยังคนเสื้อแดงและเครือข่ายพรรคเพื่อไทยทั้งหลายว่า พี่น้องประชาชนต้องอดทนอดกลั้น อยู่ในฐานที่มั่นไม่ตกเป็นเหยื่อของการยั่วยุสร้างสถานการณ์ ส่วนที่คุณสุเทพบอกว่า มั่นใจว่าคนจะมาหนึ่งล้านคนและจะเปลี่ยนประเทศนั้นผมคิดว่า น่าจะเป็นไปได้ยากนะครับ ยากทั้งในแง่จำนวนคนคือแจกแล้วขนแล้ว เต็มที่ไม่ถึงแสนแน่นอนครับ และต่อให้มาถึงล้านเนี่ย ก็คงเปลี่ยนประเทศไม่ได้ เพราะถ้าตรรกะนี้จริงเนี่ย เดี๋ยวก็มีคนขนออกมาสองล้านสามล้านมาเปลี่ยนประเทศต่อจากพรรคพวกคุณสุเทพอีกทีหนึ่ง ตรรกะนี้จึงไม่ถูกต้องและประชาธิปัตย์เองก็เคยกล่าวหาว่าพวกมากลากไปกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายแต่วันนี้กลับมาทำเสียเอง